เฮ้ยยังยัง เออถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว ไฟแดงนะ
ใหญ่เลยหนูมาถ่ายนะ บอกว่าก็ถ่าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเกียรติด้วยเด้อ ไม่เอาไปต้อนรับเลยหิวอะไรก็ทานเถอะทานก็ก่อนแล้วทุกคน อนุโมทนาด้วยอุตส่าห์มามีอาหารไข่ที่ซื้อ แล้วเราเราก็ไปเลย ให้แล้ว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 ไม่เอาไปต้อนรับเลย นะญาติโยมเขาก็ทยอยมาหาเราเรื่อยๆไม่ต้อนรับไม่ได้เออ หิวอะไรก็บริการตัวเองเถอะ นะครับ
วัดเองเหรอ วัดใจวัดใจ
นางบุญสม นะนายบุญช่วยชาญชัย นะเออ
ข้างบนเขาทำบุญกันหลวงพ่อใช่ไหม
เดี๋ยวก็ไปนั่งเดี๋ยวกินเสร็จเขาก็ไปนั่งกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับถือว่าทำบุญช่วยกันนะนะนางบุญสมชาญชัยนะครับนะเออได้มีจิตศรัทธา ปัจจัย ร่วมทอดผ้ากฐินสามัคคีของวัดยมนาตามธรรมเป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาทก็ขออนุโมทนาบุญกุศลด้วยนะเออเรามาร่วมกันเนี่ยเราก็พ่อแม่เราก็อยู่ที่นี่เนาะจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เมื่อข้าวมาจะติดทอดผ้าเราก็ถึงนั่นไหวไฟเราก็ปรารถนาบุญกันไปนะฮะเพราะแต่ละวัดนั้นก็ทอดแต่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ทำไว้บุญกุศลทอดผ้ากฐินก็ยิ่งใหญ่ แต่ก็ตั้งตั้งให้ไป ใจเราทุกชีวิต ความที่จิตศรัทธาให้เรา ทำทุกอย่าง ทำให้เกิดที่เกิดตัวเรา ทำก็เกิด
เดี๋ยวที่นี่วีโอ วีโอเยอะ ใช่อย่างอ๋อ ไอเด็กข้างบ้านเราก็มาเป็นคนเสิร์ฟด้วยนี่มา หรือมามามาเลี้ยงอาหาร คนเช่าบ้านเราอ่ะ มันมืด
มาสีมาแม่สีนะฮะได้ทำบุญ ร่วม ข้าวร่วมทอดผ้ากฐินสามัคคีสำหรับ